โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FECTALAC วันนี้ก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นหมวดจัดอันดับ แบบเดี่ยวนั่นเองนะครับผม
Okay.
ใครที่บอกว่าผมเล่น คนเดียวไม่เป็นคอยดูแล้วกันว่าผมเล่นคนเดียวในคลิปนี้มันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผม ที่ผมไม่ชอบเล่นคนเดียวเพราะอะไรกันภายในคลิปนี้จะบอกไว้เลยว่า เพราะอะไรนั่นเองนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอ้โหเจอนิคมรกร้าง อยากเล่นเกาะสวรรค์แต่ดันมาเจอนิคมรกร้าง ไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็ไม่น่าจะ เจอคนที่ตึงกว่าเกาะสวรรค์นั่นเองนะครับผม ที่ผมอยากเล่นโหมดเกาะสวรรค์เพราะอะไรหรอ อยากเจอคนตึงๆนั่นเองนะครับผม แต่อย่างว่าเนาะ ในทุก ด่านทุกหมวดใน Free Fire ผมคิดว่าน่าจะมีคนตึง ทุกหมวดทุกด่านนั่นแหละ เราลงตรงใกล้ๆบริเวณต้นแม่น้ำดีกว่า อย่ามีคนเด้อ กูขอเก็บของก่อน ขอร้องละ มีไหมมีไหมมีไหม ไม่มีใช่ไหมโอเค ได้อยู่ได้อยู่ ไม่มีคนโอเคได้อ่ะ ชิวจัด เฮ้ยมันมีคนลง มันมีคนลงตรงนั้นท่านผู้ชม มีคนลงตรงนั้นทำไงดี ทำไงดีครับผม สู้เหรอ ได้อยู่นะถ้าให้สู้อ่ะมีคน ผมดักรออยู่บริเวณนี้ก่อนก็แล้วกัน ให้เขาเก็บของมาให้หมด เฮ้ย มีคนลงใกล้ๆเรา เฮ้ย ลงตรงไหนอ่ะ แล้วกูโดนหลอย ไอ้ห่า ยิงตั้งนานโดนหลอยซะงั้น ตัวไหนหลอยอ่ะ โอ้โห ไอตัวด้านล่างมันหลอยผมท่านผู้ชม กูลูดตั้งนาน กูโดนลาดซะงั้น ไม่มีปืนอะไรให้เก็บเลยอะ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆฮึบ มันไปไหนของมันวะน่ะ ผมคิดว่าผมต้องตามไปว่ะ ไปวัดกันให้รู้เรื่องเลย ว่าใครจะอยู่ใครจะไป ไหนวะเขาไปตรงไหนละ ฮึบ ฮึบ ผมตาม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 
Oh no!
ตามสุดครับตามสุด ไปไหนวะ ไปไหนวะ ท่านผู้ชมเขาไปไหน เขาไปไหนแล้วอ่ะ เขาไปอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ เขาไปบริเวณไหนแล้วอ่ะ ทำไมเราไม่เห็นวะ เอ้ยเขาเห็นผม เขาเห็นผม เขาเห็นผมท่านผู้ชม เขารู้ว่ามีคนตาม โอ้โห หล่อยกันแบบนี้เลยเหรอ เราต้องไปลงจุดอื่นวะ สู้ไม่ได้จริงๆสู้ไม่ได้เลย ยอมยอมยอม เขาตึงกันจัด ผมจะได้สักคิวไหมนะถามจริงเล่นคนเดียวเนี่ย <laughs> ยิงปืนพก หาเก็บปืนดีๆ ปึ๊บ ไปครับ ยาวไปยาวไป อย่าเพิ่งมีคนมาเจอผมนะ ผมขอแบบ ให้ได้ปืนดีๆก่อน ตรงนั้นมันคืออะไร มีเกาะสามได้ไงวะ กล้องศพเหรอ ช่างเถอะ มีเกาะสามให้เราเก็บก็ถือว่าดี กระเป๋าสองโอเค มาครับฟาร์มยาวๆครับช่วงนี้ แล้วเราล่วงครั้งนี้เราไม่สามารถเกิดใหม่ได้เลยนะเนี่ย เพราะเราเกิดใหม่ไปแล้วนั่นเองนะครับผม มันก็ ดีนะที่สามารถเกิดใหม่มาได้ มันเหมาะสำหรับคนเล่นไม่เก่งแบบผมนั่นเองนะครับผม นะครับ ใช้ MP40 เนี่ย มันลูดได้ไกลดี ผมเลยเลือกที่จะใช้ปืนนี้ ตอนนี้เราก็นั่ง ปึ๊บ ตกใจนึกว่าตรงนี้เป็นหน้าต่างอีก เฮ้ย วงเป็นใจจัดอะ วงอยู่ข้างเราอะ ไม่มีใครนะ หวังว่าไม่มีใครมานะ ผมยืนเลย ยืนดักรอเลยครับผม 20 คน วงมันก็ใกล้จะวง สุดท้ายแล้วนะ เหลือตั้ง20 คน โอ้โห คือแบบ มีแต่คนตึงๆอ่ะ ดูทรงแล้วอ่ะ แต่หนึ่งในคนที่กากอ่ะ น่าจะเป็นผม ผมไม่ใช่หนึ่งใน19 คน 20 คนนะที่แบบเก่งอ่ะ ผมหนึ่งใน20 คนเนี้ย น่าจะกาก เผลอๆ19 คนเก่งหมดเลย มีผมคนเดียวที่เล่นกาก <laughs> ทำไมต้องแบบไอ้นี่ตัวเองด้วยเหรอ ก็พูดความจริงอ่ะ เราเป็นคนที่แบบไม่ชอบโกหกใครอยู่แล้วเนาะ ก็คือ FC ช่องผมก็น่าจะรู้อยู่หรอกว่าผมเล่นไม่เก่งนั่นเอง ใครที่แบบว่าเล่นเก่งๆมาแบกผมได้นะ อยากมีคนแบกจังเลยอะ มีใครวะ มีคนไหมนะ ไม่มี โอเค อุ้ย AWM ยิงหัวด้วยอ่ะ อย่างเวอร์ เปิดเรดาร์เหรอ เปิดเรดาร์ขอบวงเหรอ คิดว่าผมจะเจอผมเหรอ ไม่มีทางหรอกจ้ะ ผมเสียวไอ้ตรงหน้าต่างนี้จัดเลย ไอ้ตรงหน้าต่างที่ผมเล็งเป้าไปเนี่ย เสียวมันมีคนวิ่งมาแล้วมันเห็นตัวผมนะ อันดิ เฮ้ย เปิดไอ้ตรงเมื่อกี้เขาเห็น จุดเราปะ เขาเห็นผมปะว่าผมแอบตรงไหนอะ ไม่น่าที่จะเห็นหรอกมั้ง เดี๋ยว13 คนแล้ว 12 คนแล้ว ก็มาดีวะ อุ้ย วงอย่าง เป็นใจสุดๆเราอยู่ตรงนี้เรายังรอดอ่ะท่านผู้ชม เหมือนผมจะเห็น ใครยิงการ ขอลอยหน่อยได้เปล่าขอลอยหน่อยได้เปล่า อยู่ไหนวะอยู่ตรงไหนวะ ขออนุญาตหลอย อุ้ยอันนี้น่าจะตายหมอกนะ เล่นนอกหมอกเฉยเลยเล่นในหมอกไม่ใช่นอกหมอก เราต้องพูดว่านอกวงในหมอกนั่นเองนะครับ เอาดิยังไง ยังไงเหรอจ๊ะ8 คนสุดท้าย แล้วผมสายแอบของจริง บอกเลยจังหวะเนี้ยแอบตั้งแต่20 คนน่ะจนตอนนี้เหลือ8 คน สายตากู เพี้ยนใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนเห็นคนวิ่งหน้าต่างตรงเนี้ย ตรงที่เป้าผมตั้งไว้ น่าจะสายตาเพี้ยนไปเองแหละ ระแวงจนสายตาเพี้ยนเลย8 คนสุดท้ายมันจะไปอยู่ไหนได้วะ เอาหน่อยเด้ อยู่จนในวอจะเพิ่มอีกอันแล้วนะเนี่ย ขอลองเถาะอยู่บริเวณตรงป่าสีแดงได้ไหมวงต่อไปอ่ะ ปึ๊บ เฮ้ย โอ้โหดีนะ วงไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ ขนาดไม่แรงนะเนี่ย <laughs> ยังไงดีวะท่านผู้ชม เขายิงกันอยู่เขายิงกันอยู่ว่า เราเข้าวงเราต้องเข้าวง เราอย่าไปห้าวเราอย่าห้าว เราต้องอยู่ในวงไว้ก่อน อย่างน้อยต้องในวงว่ะ ผมว่าวงนี้น่าจะเหลือสัก3นั่นไง3 คนจริงด้วย อย่างน้อยเราต้องอยู่ในวง กูเห็นแล้ว อยู่นิ่งๆได้ปะโอ้ย มันเห็นกูได้ไง ไอ้บ้า เราเห็นผมได้ไงก่อน ฮึบ เฮ้ย ผมยิงเข้าหัวเขาไม่ตาย โอ้โห เจ้าก็ตึงโพด สรุปกูไม่ได้สักคิว ผมบอกเลยผมไม่ค่อยอยากเล่นคนเดียวเป็นเพราะอย่างเงี้ยนี่แหละ0 kill damage ไม่ถึงพัน ขอไม่เล่นคนเดียวแล้ว